โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ 7.14 นะครับ เป็นการลบทศนิยมนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเลยเนาะ มาดูกันเลยในข้อที่ 1 นะครับ 0.207 ลบ 0.018 นะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งเท่ากัน เราก็สามารถลบกันได้เลย ไม่ต้องเติม0นะครับ มาแล้วก็เขียนเลย 0.207 ลบด้วย 0.018 นะครับ สำหรับวันนี้จะยากขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าการลบจะต้องไปยืมนะครับโอเค 7 ลบออก 8 ไม่ได้ 7 ต้องไปยืมนะครับ เลข 0 มา เลข 0 ก็ต้องไปยืมอีก จาก 10 ก็เหลือ 9 2 ก็เหลือ 1 แบบนี้เนาะ นี้นักเรียนน่าจะยืมเป็นนะครับ 17 ลบออก 8 เหลือ 9 9 ลบออก 1 เหลือ 8 1 ลบออก 0 เหลือ 1 แล้วก็ใส่จุดไว้ก่อน จากนั้น 0 ลบ 0 ได้ 0 นะครับ ขีดเส้นใต้ 2 เส้น แบบนี้ เราก็ได้ข้อที่ 1 แล้วครับ ตอบ 0.189 เนาะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ มาต่อกันที่ข้อ 2 อย่างรวดเร็วเลย 83.126 ลบ 57.48 อันนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง อันนี้ 2 ตำแหน่งยังไม่เท่ากัน เราต้องเพิ่ม 0 เข้าไป 1 ตัวให้มันเท่ากันนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็ลอกลงไปได้ ลอกเลข 6 เลข 2 เลข 1 จุด 38 ลบด้วย 57.480 แบบนี้เลยนะครับ 6 ลบ 0 ได้ 6 2 ลบ 8 ไม่ได้ ยืมมา 12 ลบออก 8 อันนี้เหลือ 0 เป็น 10 ยืมไว้เลยล่วงหน้านะครับ 2 อันนี้เหลือ 7 เนาะ ยืมล่วงหน้าไปเลย 12 ลบออก 8 เหลือ 4 10ลบ4เหลือ6 12ลบ7เหลือ5อย่าลืมใส่จุดนะครับ แล้วก็7ลบ5เหลือ2เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 25.646 นะครับ ขีดเส้นใต้2เส้นเลย 25.646 25.646 นั่นเองนะครับ เสร็จไปแล้ว2ข้ออย่างรวดเร็วไปกันต่อที่ข้อที่3นะครับ 0.31 ทศนิยม2ตำแหน่ง กับ 0.294 ทศนิยม3ตำแหน่ง ต้องเติม0 1ตัวให้มันเท่า ให้ตำแหน่งทศนิยมเท่ากัน พอเท่ากันแล้วก็ลอกได้ 0 1 3.0 ลบด้วย 0.294 นะครับ ลองลบกันซิว่าได้เท่าไหร่0ลบออก4ไม่ได้นะครับ ก็เป็น10อันนี้เหลือ0ก็ยืมไปเลยนะครับเป็น2 2น่าจะลบอันนี้ได้ละ ก็พอแค่นี้นะครับ10ลบ4เหลือ6 10ลบ9เหลือ1 2ลบ2ได้0ใช้จุด แล้วก็ใส่0อีกรอบหนึ่ง นะครับ ขีด อันนี้ไม่ยากเนาะ ก็แค่เหมือนการลบธรรมดานะครับ มา ก็ตอบเลย 0.016 นะครับสำหรับตรงนี้ เนาะ ง่ายๆ สบายๆนะครับ มา ไปต่อกันเลยที่ข้อที่4นะครับ ข้อที่4 9.4 ลบ 6.75 นะครับ 9.4 ทศนิยม1ตำแหน่ง ส่วน 6.75 ทศนิยม2ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเติม0ตัวหนึ่ง 0 4 9 จุดนะใส่เข้าไป อีกอันหนึ่งก็ 6.75 เนาะ ลบกันได้ละ 0ลบ5ไม่ได้ ไปยืมนี่เป็น10นี่เหลือ3 3ยังลบ7ไม่ได้ก็ต้องไปยืมอีก นี่เหลือ8นะครับ หมดละ10ลบ5เหลือ5 13ลบ7เหลือ6แล้วก็8ลบ6เหลือ2ใส่จุดให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้2เส้น ตอบ 2.65 นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ 6.1 ทศนิยม1ตำแหน่งกับอีกอันหนึ่ง 4.328 ทศนิยม3ตำแหน่ง เราก็เติม0ไปเลย2ตัวให้มันทศนิยมเท่ากัน นะ 6.100 ลบด้วย 4.328 0 ลบ 8 ไม่ได้แน่ๆเพราะฉะนั้นอันนี้ ก็เป็น 10 อันนี้ ถูกยืมแล้วก็ต้องไปยืมเขาอีกก็จะกลายเป็น9อันนี้เป็น0 0 ลบ 3 ไม่ได้แน่ๆก็ต้องไปยืมอีกก็เป็น5ยืมล่วงหน้าไปเลยนะครับ10 ลบออก 8 เหลือ 2 9 ลบออก 2 เหลือ 7 10 ลบ 3 เหลือ 7 และ 5 ลบ 4 เหลือ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นตอบ 1.772 ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย แบบนี้นะครับ มาข้อที่ 6 เลย 100 ลบด้วย 5.436 อันนี้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง อันนี้ไม่มีสักตำแหน่งเลย 0 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราเติมจุดเอง แล้วก็ใส่ 0 เข้าไป 3 ตัวแบบนี้นะครับ มา 1 2 3 มี 0 อยู่ 5 ตัวเนาะ 4 5 ใส่ 1 เข้าไป ใส่จุดให้ตรงนะครับ ลบด้วย 5.436 สังเกตให้ดีจุดต้องตรงถึงจะลบได้ นะครับนี่ยืมเลยถ้ามีเลข 0 หลายตัว ตัวแรกเป็น 10 เป็น 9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  แล้วก็เป็น 0 นะ เพราะว่ายืมกันเป็นทอดๆนะครับ มา เพราะฉะนั้น 10 ลบ 6 ก็จะเหลือ 4 9 ลบออก 3 เหลือ 6 9 ลบออก 4 เหลือ 5 9 ลบออก 5 เหลือ 4 ใส่จุดไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ดึง 9 ลงมา ส่วนเลข 0 ไม่ต้องดึงลงมานะครับ ตอบ 94.564 นั่นเองเนาะง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ มา เราเสร็จแล้วในท่อนบน เราไปต่อกันที่ท่อนด้านล่างเลยนะครับ ท่อนด้านล่างของเราเนี่ยจะเป็นการลบในแนวนอนนะก็วิธีการทำคล้ายกัน แต่ว่าต้องดูให้ดีว่าลบกันได้หรือเปล่า ต้องยืมหรือไม่นะครับ มาเริ่มเลย 8 ลบออก 6นะเดี๋ยวดูทศนิยมก่อน 2 ตำแหน่งเท่ากันก็ลบได้เลย เอาเลขที่อยู่ด้านขวาสุดมาลบกันก่อน 8 ลบออก 6 เหลือ 2 ลบได้นะครับ 6 ลบออก 9 ไม่ได้ก็ต้องไปยืม 6 ไปยืมเป็น 16 ไปยืม 5 มาเหลือ 4 นะครับ 16 ลบออก 9 เหลือ 7นะครับใส่จุด ต่อไป4ลบ4เหลือ0แบบนี้นะครับนี่ข้อที่1ง่ายๆสบายๆต่อไปข้อที่2เลย 6.45 ลบ 5.78 ทศนิยม2ตำแหน่งเท่ากันเพราะฉะนั้นสามารถเอามาลบกันได้เลยนะครับ มา5ลบออก8ลบไม่ได้ต้องไปยืมก็เป็น15อันนี้เป็น3เนาะ15ลบออก8เหลือ7นะครับ15ลบ8เหลือ7 3ลบ7ไม่ได้ก็ต้องไปยืมอีกกลายเป็น13ยืม6มาเหลือ5 13ลบออก7เหลือ6นะครับ ใส่จุดให้เรียบร้อยเพราะเราเจอจุด ต่อไป5ลบ5ได้0เนาะก็ตอบ 0.67 สบายๆนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่3ข้อที่3 7.788 ลบ 4.26 ดูตำแหน่งทศนิยมก่อน อันนี้3ตำแหน่ง ส่วนนี้2ตำแหน่งมันยังไม่เท่ากัน เติม0ให้มันเท่ากันซะ8ลบออก0เหลือ8 8ลบออก6เหลือ2นะครับ แล้วก็7ลบออก2เหลือ5ใส่จุดเลย สุดท้าย7ลบออก4เหลือ3นะครับอันนี้ไม่ต้องยืมเลยสบายมาก ต่อไปข้อสุดท้าย 9.165 ลบ 4.192 ตำแหน่งทศนิยม3ตำแหน่งเท่ากันนะครับก็ไม่ต้องเติมอะไรเนาะ3ตำแหน่งอันนี้ก็3ตำแหน่ง5ลบออก2เหลือ3 6ลบออก9ไม่ได้ก็เป็น16ไปยืมมาเหลือ0เนาะ16ลบออก9เหลือ7 0ลบ1ไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปยืม9มาเหลือ8จาก0ก็กลายเป็น10 10ลบออก1ก็เหลือ9ทีนี้เจอจุดใส่จุดนะครับ แล้วก็สุดท้าย8ลบออก4จะได้4เนาะ โอเคไหมครับตรงนี้ ง่ายๆสำหรับการลบทศนิยมเช็คตำแหน่งทศนิยมให้ดีถ้าเท่ากันก็ลบได้เลย ลบเหมือน จำนวนนับปกติเลยนะครับที่เราเคยเรียนตั้งแต่ชั้นป.3 มา โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับการลบทศนิยมไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ